แม่อุไรวรรณรักลูกสะใภ้คนโปรดชมพู่ อารยาไม่เชื่อข่าวลือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวแห่งเมืองไทยชมพู่ อารยาและสามีไฮโซหนุ่มน็อต-วิศรุตซึ่งเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลอย่างก่อนหน้านี้พ่อน็อตได้โพสต์อินสตาแกรมชวนลุ้นลูกคนที่ 4 โดยพ่อน็อตโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับลูกๆทั้ง 3 คนพร้อมข้อความอ้อนแม่ชมว่าเพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้วแม่ชมได้คอมเมนต์ทันทีว่าพอค่ะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเชียร์ให้มีอีกคนและพบว่าทางด้านของคุณย่าอุไรวรรณหานอุดมสุขก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าครอบครัวอบอุ่นครับอีกด้วยซึ่งคุณอุไรวรรณหานอุดมสุขเป็นรองประธานบริษัทเลเซอร์ไวท์เวิร์กจำกัดซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อต-วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของชมพู่ อารยานักแสดงชื่อดังขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ